สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRth ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เรามีเทคนิคและก็ความรู้ดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับรับชมรับฟังกันนะครับก็คือการทำให้ตัวละครของเรานั้นเก่งขึ้นไปอีกนะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเพราะว่ามีตัวของเพื่อนๆเนี่ยบางท่านเนี่ยบอกมาว่าเอ้ยพี่ทำแบบนี้ดิมันทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะก็คือในเรื่องของการอัพนะครับผมเขาเรียกว่าช่องในการใส่อุปกรณ์นะครับทำให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้เยอะขึ้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะตันอยู่ที่ประมาณสักแถวๆสี่ช่องนะเออก็มันมีวิธียังไงบ้างวันนี้มาชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นไปรับชมนี่เลยฮะช่วงนี้บอกเลยว่าแพ็คเด้งรัวๆนะครับแต่ถ้าใครที่อยากเติมถูกกว่าเติมเองนี่เลยครับผมตัวของ Seven Knights Re:BIRth กับตัวของ OverTopup ต้องไปจัดกันแล้วไหม เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่านั้นแหละไอ้หนุ่มมาเริ่มกันนะครับผมตัวของการเพิ่มช่องนะครับผมเพิ่มช่องการใส่อุปกรณ์เนี่ยทำยังไงบ้างนะฮะนั่นเลยอันดับแรกเราต้องมาตัวของคำว่าพัฒนาการนะครับผมแล้วก็เข้ามาตัวของคำว่าอัปเดตขั้นสุดนะครับนี่มาตรงนี้นะครับผมอ่าทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะสงสัยว่าอุ้ยแล้วทำไมมันขึ้นครึ่งแบบเป็นเรืองแสงแบบนี้ไอตัวเรืองแสงนี่คืออะไรแล้วทำไมมันถึงเป็นตัวของช่องแบบเอ่อล็อกไว้แบบนี้นะครับไอตัวของเรืองแสงตรงนี้นะครับผมก็คือเราจะเอาตัวละครนะครับผมที่เป็นตัวของหกดาวเขาจะมีจำกัดดาวนะครับว่าต้องใช้กี่ดาวนะครับเพื่อนๆเอาตัวละครหกดาวของเราแล้วก็ต้องเป็นบวกห้าเท่านั้นนะครับมายัดใส่ตรงนี้ถ้ายัดใส่ตรงนี้เสร็จปั๊บช่องตัวของใส่อาวุธจะเปิดนั่นเองนะครับทีนี้ตัวของการทำหกดาวเองอ่ะมันก็มีวิธีหลายขั้นตอนว่าจะเป็นเราค่อยๆแบบเหมือนคล้ายๆกับตีบวกห้าแล้วก็ค่อยเลื่อนดาวแล้วก็ตีบวกห้าค่อยๆเลื่อนดาวแบบนี้ใช่ไหมครับแต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำคล้ายๆกันนะครับก็คือการผสมครับเพื่อนๆในการผสมนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวของเอ่อตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของสองดาวสามดาวเนี่ยผสมค่อยๆขยับขึ้นมาก็ได้นะครับหรือหนึ่งดาวก็ได้นะไอ้หนึ่งถึงห้าดาวตรงนี้เขาคือแบบว่าตัวดาวที่เราเขียนอยู่เห็นไหมตรงนี้ข้างล่างนะครับผมอ่ะอันนี้ก็สี่ดาวอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวสี่ดาวไปหกดาวอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะเอามาพัฒนาขึ้นมาได้เอามาผสมแล้วก็จะได้ตัวเป็นอาจจะเป็นห้าดาวหกดาวอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับดาวที่เราใส่ตัวอย่างเช่นตีต่างแล้วกันเนาะผมใส่ตัวละครนะครับผมที่เป็นสี่ดาวไปแบบนี้นะครับเนี่ย พอใส่ตัวละครที่เป็นสี่ดาวแต่ว่าต้องบวกห้านะมาถึงจะใส่แบบนี้ได้นะครับผมเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับผมแล้วก็บวกห้านะครับถ้าเรามีการผสมกันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะได้ตัวละครห้าดาวมาแบบนี้นะครับค่อยๆทยอยทยอยทำไปแต่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าพยายามทำตัวละครที่เป็นสี่ดาวขึ้นไปถ้าเป็นสามดาวอย่างเงี้ยสองดาวอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรและก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าตัวละครของเรานะครับพยายามทำเวลสามสิบก่อนเพราะว่าเราจะได้ตัวของเพชรมานั่นเองครับเวลาฟาร์มเวลตันเราจะได้เพชรมาด้วยมันจะได้เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านั่นเองครับพอเรากดผสมไปปึ้งนะครับมันก็จะแบบนี่ผสมกันตึ๊ดๆๆแล้วก็เป็นตัวละครห้าดาวมาแบบนี้ซึ่งไอตัวละครที่เราได้เนี่ยมันมีโอกาสได้ตัวละครเทพด้วยนะเออก็ลองดูกันต่อนะครับว่าใครได้ตัวเทพยังไงบ้างอ่ะอย่างเงี้ยผมได้ตัวละครห้าดาวมาผมก็เอาห้าดาวไปตีบวกห้าแล้วก็ทำมาเป็นตัวของหกดาวนั่นเองครับผสมกันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะนี่ก็กดตกลงไปนะครับผมอ่ะสมมติอันนี้เป็นสี่ดาวสี่ดาวใช่ไหมนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็กดผสมแบบนี้ตึ๊ก ตึ๊บอันนี้ทำเป็น case study เอ้ยเรืองแสง โอ้ตกใจตกใจเรืองแสงนึกว่าตัวดีอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวห้าดาวครับนี่พอเป็นตัวห้าดาวเสร็จปั๊บเราก็กลับครับเพราะว่าวิวัฒนาการนะครับหรืออัปเดตก็ได้อัปเดตอัปเดตนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมก็ทำแบบวนลูปเลยนะครับนี่ แต่แนะนำนะครับว่าพยายามให้ไปฟาร์มวิวก่อนนะครับเราจะได้ตัวของทรัพยากรที่เต็ม ก็คือคุ้มค่านะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็กดใส่แบบนี้นะครับนะแล้วก็กดคำว่า ติ๊กมาข้างล่างตอนแรกมันจะเป็นข้างบนอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องติ๊กก่อนนะกดติ๊กมาข้างล่างปึ๊กแล้วก็ลงทะเบียนนะครับไอ้ตรงลงทะเบียนเนี่ยเพื่อนๆต้องมาตั้งค่าด้วยนะอันนี้ผมแนะนำเลยจริงๆว่าควรตั้งค่านะก็คือติ๊กเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะครับแล้วก็เฉพาะวิวสูงสุดกดบันทึกไปนะครับแล้วก็ลงทะเบียนตึ๊บอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวที่ผมเอามาลงทะเบียนเนี่ยมันจะวิวตันหมดเลยนะฮะเห็นไหมนี่พอมันวิวตันหมดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็กินได้แบบอิ่มเอิบสบายใจได้ทั้งตัวของอ่าได้ตัวของตัวเพชรด้วยแล้วก็ได้อัพตัวของ monster ด้วยนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็จะใช้ช่วงนี้จะใช้ตัวของแบบเงินเยอะมากนะครับผมอ่ะโกเยอะจริงๆดังนั้นเนี่ยคนจะจนกับตรงนี้เยอะนะครับผมอ่ะสมมติอันนี้บวกห้าแล้วอันนี้เป็นยังบวกหนึ่งอยู่ครับค่อยๆตีตีตัวละครของเราเนี่ยให้เป็นบวกห้าไปนั่นเองนะครับอ่ะมาเหมือนเดิมครับผสมครับมาตัวเฟกคำว่าผสมนะผสมครับมันก็จะมาเห็นไหมถ้าเป็นตัวละครบวกห้าเนี่ยอันนี้กำลังต่อสู้อยู่เพราะว่าผมต้องการให้มันเลเวลตันถ้าไม่เลเวลตันก็ได้นะครับแบบเลเวลเปล่าๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้เพชรมันเป็นค่าเสียโอกาสที่แบบแกมันเสียโอกาสจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ฟาร์มเวลตันก่อนถ้าฟาร์มเวลตันเสร็จแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาผสมแบบนี้ขึ้นก็ได้นะครับประมาณนั้นละกันเนาะทีเนี้ยถ้าในกรณีที่เพื่อนๆสามารถที่จะผสมได้แล้วนะครับผมอ่ะสมมติมาตัวของอัปเดตขั้นสูงเนาะเออมาอัปเดตขั้นสูงเสร็จอย่างของผมตอนเนี้ยตอนแรกๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบมีแค่สองดาวมีแค่สองตรงนี้ใช่ไหมครับแต่พอแบบเพื่อนๆทำอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นที่มันเป็นการผสมกันเกิดขึ้นนะครับแล้วมันเป็นตัวของอุปกรณ์หกดาวแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาอัพในเรื่องของ skill ตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะสมมติ ยูอีอันนี้ผมยกเคสเฉยๆนะไม่ต้องทำนะครับยูอีมากินปั๊บอย่างเงี้ยครับผมกินเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกช่องนี้เราก็จะสามารถใส่ item นะครับหรือตัวของอุปกรณ์เนี่ยเราได้เยอะขึ้นพอเราใส่อุปกรณ์ได้เยอะขึ้นครับค่า stat ของตัวละครนั้นๆน่ะของเราก็จะดันได้สูงขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นตัวของพี่โอป้าแทโอของเรานะครับตอนนี้ผมใส่ตัวของสาม op ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่ครบสี่ op เนี่ยหรือสี่ สี่อาวุธเนี่ยมันจะบวก critical เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่งมันจะดัน cri rate ง่ายมากทำให้ตัวของพี่โอป้าแทโอของเราเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ตีติด cri ง่ายขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆมาสังเกต stat ภาพรวมตรงนี้ได้นะครับว่า stat ภาพรวมของเรามันเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยมามาดูตรงนี้ได้นะครับ stat ตอนนี้โจมตีกายภาพผมผม สองพันสี่ร้อย อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักแต่มาดูอัตรา critical ครับตอนนี้อยู่ที่หกสิบทุกคนถ้าใส่อันนี้เข้าไปอีกทีนึงก็เกือบร้อยนะครับตีติด cri แน่ๆนะผมประมาณนั้นนะครับความเสียหาย critical หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับภาพรวมนะฮะทีนี้ op หลักที่ผมใส่ของโอป้าก็คือตัวของอัตราติด critical ครับอันนี้ก็ทำให้เราตีติด cri ง่ายเนาะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอัตราติด critical ครับทำให้เราติด cri ง่ายเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีทั้งหมดครับถ้าเวลาตีทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับทีเนี้ยตัวของโอป้าของเราก็จะสามารถพาฟาร์มไล่เร็วขึ้นได้ดุขึ้นได้โหดขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคลับที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเดี๋ยวให้ดูว่าโอป้าฟาร์มโหดแค่ไหนนะฮะมาดูกัน ก็ตีห้าวิอ่ะทุกคน <laughs> ฟาร์มห้าวิทุกคนคิดว่าเร็วไหมล่ะแป๊บเดียวอ่ะปึ้ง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 จบอย่างเงี้ยอ่ะดูนะครับโอป้าพี่โอป้าไล่ลำนะครับตีตับตับ แตกครับผมนี่ไหมสองพันสี่ครับติดคีทุกดอกนะครับผม นี่ครับตี นี่ตี ปักปักนะครับเดี๋ยวผมไปตั้งค่านี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปตั้งค่าตัวของเอ่อการเล่นก่อนนะครับผม อ่าจัดทีมนะครับผมอ่ะผมอาจจะลืมตั้งในเรื่องของ skill ไปนะอ่ะเอาตั้งอยู่ตั้งอยู่ อันนี้หนึ่งโอเคไม่ใช่ต้องเป็นการต่อสู้แบบฟาร์ม ruby นะฮะนี่ตั้งค่า skill ไปตั้งค่าแค่นี้แหละครับทุกคนเออสอง skill เนี่ยหนึ่งสองครับแล้วกดคำว่าต่อสู้ซ้ำครับนี่แล้วก็เริ่มต่อสู้ซ้ำไปง่ายๆแค่นี้ครับ easy มากนะครับ easy มากเลยเดี๋ยวดูโอป้าฟันนะโอป้าฟันทีฟันไม่เลี้ยงเนี่ยทุกคน นี่เป็นไงตึงตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้ติดคริง่ายขนาดนี้นะครับแต่พอเราทำไปปั๊บเนี่ยมันก็ติดคริง่ายขึ้นนั่นเองครับนี่ดูนะ อั้งสี่พันข้าว <laughs> ฟัดทีหน้ายู่นะฮะอันนี้ก็ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นอันนี้มาบอกเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับถ้าใครที่ทราบแล้วก็ตามนั้นสามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ผมก็ได้มาจากเพื่อนๆเหมือนกันนะครับก็มีอะไรที่ผมยังไม่รู้อีกเยอะสำหรับตัวของเกม Seven Knights นะฮะก็เอามาแชร์เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆโตไปด้วยกันนะครับไม่ได้ทำแค่ตัวละครห้าดาวนะครับทุกคนหรือไม่ได้ทำตัวของพวกแบบเอ่อพวกดาวแบบนี้นะครับสามารถทำตัวอื่นได้นะครับอย่างตัวของเอ่อ sniper ได้นะครับเห็นอุปกรณ์ตรงนี้ครับเราสามารถทำได้นะผสม พัฒนาการระดับขั้นสูงเนี้ยสามารถทำได้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันก็ใช้ตัวหกดาวนะครับเห็นไหมหกดาวในการปลดล็อกเนี่ยเห็นไหมพอได้ปลดล็อกตัวของ sniper เราก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองครับโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากแต่ว่าปัญหาที่จะตามมาหลังจากที่ทำผสมนะครับแล้วก็การตัวของอัปเดตขั้นสูงครับมีปัญหาสองหลักที่ผมติดปัญหาคือหนึ่งโกไม่พอครับหรือเงินไม่พอครับเงินตรงเนี้ย ไม่พอครับเหตุผลที่เงินไม่พอเพราะมันใช้ผสมเยอะมากทุกคนมันใช้ผสมเยอะแล้วก็ใช้จำนวนตัวของโกเยอะแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับก็คือตัวละครของเราเริ่มจากไม่พอแล้วครับก็คือตัวกิกกี้ที่เราฟาร์มอ่ะกิกกี้ที่เราได้มาครับผมนี่เออมันเริ่มจะไม่พอแล้วครับอันนี้ เสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ถ้าใครที่กินกีกี้ไปแบบหนักๆแบบเป็นเลเวลสูงเนี่ยเสียใจด้วยนะเพราะว่ามันใช้เยอะจริง <laughs> มันใช้เยอะแบบกรีดร้องอ่ะทุกคนมันใช้เยอะมากครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าใครกินไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเศร้าไปนะครับเราก็ค่อย regen ขึ้นมานะฮะแล้วก็เวลาที่เราฟาร์มด่านเนื้อเรื่องอ่ะเพื่อนๆเวลาที่เราฟาร์มด่านตัวของเนื้อเรื่องพวกนี้อยู่อ่ะมันก็สามารถที่จะ drop ในเรื่องของแบบของอยู่เหมือนกันเนี่ยสมมติเนี่ยมันก็ drop ตัวละครอยู่นะฮะนี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะช่วงนี้ผมก็จะน่ามาฟาร์มตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะหาตัวละครเอา monster ต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดกันตามหลักก็คือตัวของแบบ เอ่อกุญแจของผมอ่ะมันก็เริ่มค่อนข้างร่อยหรอและเริ่มมีจำกัดแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราโฟกัสฟาร์มตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยไปโฟกัสฟาร์มในเรื่องของแบบพวกหาอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ตอนนี้ขออนุญาตทำตัวเต็มตึงๆตันๆก่อนแล้วค่อยไปฟาร์ม บี แปด บี เก้า แล้วก็ บี สิบ ในอนาคตนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมาให้ความรู้หรือจะแบบมาแบบทำให้ตัวของ ไอ ดี ของเพื่อนๆโตขึ้นนั่นเองนะครับผมไปเจอกันครับนุ่มๆ